สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้พอดีว่าฝนมันตกนะครับแล้วเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่า ก็เลย คิดขึ้นได้ว่า เอ๊ะ ในเมื่อเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าขึ้นมาเนี่ย หลายคน จะถามนะครับว่ามันเกิดจากอะไร มันคงไม่ได้เกิดจากอะไรนะ รามสูรขว้างขวาน กับเมขลาเมขลาล่อแก้วรามสูรขว้างขวาน มันคงไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมครับ ซึ่งในสมัยปรัมปราเนี่ยเขาก็ว่าการเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ยเกิดจากรามสูรขว้างขวาน เพราะว่าเมขลาออกมาล่อแก้ว เฮ้ย มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไง นะครับ ก็เป็นความเชื่อแบบปรัมปราที่เคย เขาเล่ากันมานะครับ ไอ้เขาว่าเนี่ยนะครับ อย่าไปเชื่อ นะครับ เราเอาวิชาการมาคุยกันเลยดีกว่า ว่าไอ้ที่เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ก็คือ ฟ้าร้องก่อน ฟ้าร้องเนี่ยมันก็คือเกิดจากเหตุการณ์ฟ้าแลบนะ ซึ่งเกิดกับลักษณะของฟ้าแลบระยะห่างของผู้สังเกต นะครับ เป็นเพียงแค่เสียงแลบบาง เหมือนกับแตก เหมือนกับ ของที่มันแตกขึ้นมาเนี่ยนะครับ ไปจนถึงเสียงคำรามต่ำๆบางทีก็ยาวๆมั่งสั้นๆมั่ง ทั้งนี้เนื่องจากฟ้าแลบทำให้ความดัน และอุณหภูมิของอากาศเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นะครับทำให้อากาศรอบๆบริเวณนั้นเกิดการขยายตัวอย่างเร็วมาก ทำให้เกิดคลื่นเราเรียกว่าคลื่นโซนิก ซึ่งสร้างเสียงฟ้าร้องขึ้นมานะครับ นะพอจะเข้าใจเนาะนะครับ แล้วเสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยจากอากาศเนี่ยมันก็เริ่มเกิดการขยายตัวเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วมาก นะครับ ความร้อนที่เกิดจากฟ้าแลบและเกิดจากที่ก้อนเมฆเนี่ยหรือเราเรียกว่าก้อน CB เนี่ย นะครับ มันลอยตัวไปแล้ว นะครับ เสียดสีกับบรรยากาศ นะ หรือเสียดสีระหว่างก้อนเมฆด้วยกัน ก็คือก้อนเมฆเนี่ยมันวิ่งมาเสียดสีกันมันก็เกิดความเครียด นะ ระหว่างก้อนเมฆด้วยกันเนี่ยเมื่อเกิดเราเรียกว่าความเครียดสะสมเกิดกระแสไฟฟ้าสถิต ในตัวก้อนเมฆอย่างมากมายเลยทำให้ก้อนเมฆเนี่ยมีศักย์ไฟฟ้าสูงตั้งแต่ 10 ถึง 100 MV เฮ้ย โอ้โห มันไม่ใช่นะครับ มันถึงขนาดนี้เชียวเหรอครับเนี่ย นะครับ เอา ฟังต่อ นะครับ ฟังผมพูดกันต่อไปเลย เมื่อมันสะสมไว้มากขึ้นก็เกิดความเครียดอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ย มันก็ต้องเมื่อเกิดความเครียดมันก็ต้องหาสนามไฟฟ้า นะครับ เพื่อที่จะหาที่ลง เมื่อความเครียดของสนามไฟฟ้าถึงขั้นวิกฤตก็ต้องปลดปล่อยโดยการ discharge ระหว่างก้อนเมฆกับพื้นโลกเลยเกิดเป็นฟ้าผ่า นะครับนั่นหมายความว่าก้อนเมฆเนี่ยมันมาอยู่ใกล้กันปั๊บนะครับมันเกิดการเสียดสีกันมันก็เกิดความเครียด นะครับพอเกิดความเครียดแล้วมันก็ต้องหาทางระบายออกมานะพอหาระบายอะไรครับพอเกิดความระบายออกมาปุ๊บมันก็เกิดอะไรครับ วิ่งนะครับหรือเกิด ฟ้าผ่านะครับลงมาที่พื้นดินนะครับ เราเรียกว่า อะไรนะ ground flash ประมาณนี้ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า ground flash ถ้าเกิดผมพูดผิดก็บอกด้วยนะ เพราะว่าผมก็ฟัง นักวิชาการเขาพูดมาอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิด discharge ระหว่างก้อนเมฆกับก้อนเมฆเราเรียกว่าฟ้าแลบ นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดก้อนเมฆก้อนเมฆมันมาเข้าหากันปั๊บ นะครับ เราเรียกว่าเป็น อะไรนะ discharge หรือ air discharge นะครับลำแสงของฟ้าผ่าเนี่ยจะมีอุณหภูมิถึง 30,000 องศาเคลวิน นะครับจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าที่ฟ้าผ่าลงที่ใด นะครับก็เกิดไฟไหม้สิ่งนั้นทันทีเลยมันจะฟ้าผ่าลงที่ต้นไม้ นะครับ มันก็ต้นไม้ไหม้ฟ้า นะครับผ่าตรงไหนตรงนั้นก็ไหม้ทันทีอ้าว เมื่อกี้ฟ้าร้องเนาะ อ้าวเรามาคุยถึงเรื่องฟ้าผ่าบ้างฟ้าผ่าเนี่ยมันก็คือเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเริ่มจากการก่อตัวของเมฆฟ้าผ่า เราเรียกว่าคอมมูลอะไรนะ อะไรคาวๆเนี่ยผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับที่มีประจุบวกและลบอยู่ในก้อนเมฆเมื่อการสะสมเนี่ยมันมากขึ้น มันก็เลยทำให้เกิดศักดาไฟฟ้าระหว่างก้อนเมฆกับพื้นดิน นะครับ พอมันเกิดศักดากับพื้นดินปุ๊บมันก็เกิดการพัฒนาเพิ่มสูงขึ้น จนถึงจุดสูงสุดที่ทำให้เกิดการถ่ายเทประจุไฟฟ้าปริมาณมหาศาล มหาศาลนี่มากเลยนะครับระหว่างก้อนเมฆกับพื้นดิน นะครับ ที่เรียกว่าฟ้าผ่า อากาศเป็นชนวน นะฮะ ไฟฟ้ามันจะไม่ยอมให้ประจุต่างๆเคลื่อนที่ผ่านมันได้โดยง่ายดังนั้นเมื่อประจุไฟฟ้าบนก้อนเมฆเนี่ยบนเมฆนะครับมันเคลื่อนที่ลงสู่พื้นดินจะต้องมีปริมาณที่สูงมากโดยประจุเหล่านี้จะสร้างความต่างศักย์ไฟฟ้าที่เกิดขึ้น เนาะ จะทำให้อากาศซึ่งเป็นฉนวนไฟฟ้าเนี่ยแตกตัวออกเป็นไอออนชั่วคราวโดย อะไรครับโดยที่อากาศเนี่ยแตกตัวนี้จะลักษณะเป็นท่อผม ท่อผอมๆยาวๆโดยทั่วไปแล้วจะมีความยาวประมาณสัก50 เมตร นะครับเมื่อท่อนี้เกิดประจุก็จะมีการถ่ายเทไปอีกจุดหนึ่งเมื่อถ่ายเทปั๊บแล้วก็จะทำให้เกิดการแตกตัวของอากาศใหม่ ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆ เดิมที่เป็นท่อเล็กๆมีความยาวประมาณ50 เมตร นะครับ ดังนั้นการเกิดขึ้นของฟ้าผ่าจะเป็นไปในลักษณะทีละขั้นทีละขั้น โดยทีละขั้นจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่วะ นะประมาณเท่าไหร่วะ เดี๋ยว ประมาณเท่าไหร่เนี่ย 0.000005 ประมาณนี้นะครับหน่วยเป็นวินาที เนื่องจากแต่ละขั้นเกิดขึ้นมันเร็วมาก เราจึงเห็นการเกิดขึ้นของฟ้าผ่า เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่อง นะครับพอผ่าปั๊บนะครับ มันก็จะลง ที่พื้นดินทันทีเลยแต่ถ้าหากว่าตึกไหนสูงๆนะครับ มันเวลาผ่าเนี่ยมันก็จะลงที่อะไรครับสายล่อฟ้า นะเพราะฉะนั้นแล้วเวลา เกิดฟ้าผ่านะครับ ตามแถวบ้านนอกบ้านนอกหรือตามธรรมชาติที่มีพื้นที่โล่งๆเนี่ยมันก็จะหาที่ลงอันไหนที่เป็นจุดโดดเด่นสูงสง่าเนี่ยมันก็จะลงผ่าเปรี้ยงที่ต้นไม้ทันทีเลย นะครับเวลาเราเดินเวลาเราอยู่ตรงที่โล่ง นะครับเขาจึงบอกว่า เราต้อง อะไรครับงอตัว นะเดินแบบงอตัวไม่ใช่เดินแบบยืดอกนะยืดอกพกอะไรครับพกย่ามเงี้ยไปกำลังไปเลี้ยงงัวอยู่ฟ้าร้องฟ้าแลบเปรี้ยงเปรี้ยงเราก็ยืนเดินอยู่ที่โล่งอย่างเงี้ยนะครับโอกาสที่จะโดนฟ้าผ่าเนี่ย มีมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันกำลังก้อนเมฆเนี่ยมัน เกิดการเสียดสีกันมันเกิดความเครียดพอเกิดความเครียดมันก็ต้องหาที่ระบายลงเมื่อเราไปยืนอยู่ตรงจุดโดดเด่นสง่าสูงสง่าเงี้ยนะครับ ไม่เหลือนะครับเปรี้ยงทันทีเลย นะเพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าเมื่อเราอยู่ที่โล่งแจ้ง เวลาจะเดินต้องก้มนะครับ นะต้องงอตัวให้ได้มากที่สุดแล้วค่อยๆเดิน นะ มันถึงจะไม่ผ่าเรา การอะไรนะเขาบอกว่าเราจะเห็นฟ้าผ่าในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ใช่ว่าผ่าในแนวดิ่งแต่เป็นรูปร่างแต่ ที่แตกกิ่งก้านไปอย่างสวยงามโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับฟ้าผ่าจะเกิดการเคลื่อนที่ของประจุลบ ด้านล่างของเมฆลงสู่ดินแต่การถ่ายเทประจุบวกลงสู่ดินที่ทำให้เกิดฟ้าผ่าก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ย เขาว่ากันมาอย่างนั้น นะครับ ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ย ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า thunder นะครับซึ่งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับเคลื่อนที่ของประจุอิเล็กตรอน ภายในก้อนเมฆหรือระหว่างก้อนเมฆกับก้อนเมฆ หรือเกิดขึ้นระหว่างก้อนเมฆกับพื้นดิน การเคลื่อนที่ขึ้นลงของ อะไรนะกระแสอากาศ นะครับ ภายในเมฆคิวอะไรนะคิวมูโล นิมบัสคิวมูโลนิมบัสโอ้อ่านยากจังเลย นะครับ ทำให้เกิดการต่างศักย์ไฟฟ้า ในแต่ละบริเวณของก้อนเมฆและพื้นดินด้านล่าง นะ เขาบอกว่าฟ้าแลบเนี่ยเมื่อประจุลบบริเวณฐานเมฆถูกเหนี่ยวนำเข้าหาประจุบวกที่อยู่ด้านบนของก้อนเมฆทำให้เกิดแสงสว่างในก้อนเมฆนี่แหละเราเรียกว่าฟ้าแลบ นะครับฟ้าแลบ เมื่อประจุไฟฟ้าลบบริเวณฐานเมฆก้อนหนึ่งถูกเหนี่ยวนำไปประจุบวกในเมฆอีกก้อนหนึ่งจะมองเห็นสายฟ้าวิ่งข้ามระหว่างก้อนเมฆอันนี้เราเรียกว่าฟ้าแลบ มาดูฟ้าผ่าบ้างนะครับฟ้าผ่าเกิดจากอะไรครับฟ้าผ่ามันก็เกิดจากประจุลบบริเวณฐานเมฆถูกเหนี่ยวนำเข้าหาประจุบวกที่อยู่บนพื้นดิน ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าจากก้อนเมฆพุ่งลงสู่พื้นดินอันนี้เลยเราเรียกว่าฟ้าผ่า นะครับในทำนองเดียวกันประจุลบที่อยู่บนพื้นดินถูกเหนี่ยวนำเข้าหาประจุบวกในก้อนเมฆมองเห็นเป็นฟ้าแลบจากพื้นดินขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับ เมื่อเกิดฟ้าแลบหรือฟ้าผ่าการเคลื่อนที่ของ กระแสไฟฟ้าทำให้อากาศบริเวณที่สายฟ้าเคลื่อนที่ผ่านมีอุณหภูมิสูงมากจนขยายตัวอย่างรวดเร็วทำให้เกิด shock wave นี่ shock wave นะครับส่งเสียงดังออกมาเรียกว่าฟ้าร้องนั่นแน่ เรียกว่าฟ้าร้องฟ้าแลบและฟ้าร้องเกิดขึ้นพร้อมๆกันแต่เรามองเห็นฟ้าแลบก่อนได้ยินเสียงฟ้าร้องเนื่องจากแสงมีความเร็วมากกว่าเสียง แสงมีอัตราเร็วถึง 300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีเลยทีเดียว ส่วนเสียงมีอัตราเร็วประมาณ1 ต่อ 3 กิโลเมตรต่อวินาที นะครับเพราะฉะนั้นแล้วฟ้าแลบหรือฟ้าผ่าเกิดขึ้นห่างจากเราเท่าไหร่เราสามารถจับเวลาตั้งแต่เมื่อเราเห็นฟ้าแลบจนถึงเสียงฟ้าร้องเป็นระยะเวลากี่วินาที นะครับเราก็ลองคิดดูนะครับว่ามันเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่ นะครับแล้วอีกสาเหตุหนึ่งที่เขาบอกว่า อะไรนะเราเนี่ยอยู่กลางที่โล่ง นะครับแล้วปรากฏว่า โทรศัพท์เนี่ยต้องปิด ตรงจุดนี้เนี่ย โทรศัพท์มันก็เป็นคลื่นนะครับมันก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่อาจจะโดนฟ้าผ่าได้เพราะโทรศัพท์เนี่ยมันคลื่นถ้าหากว่ามีใครโทรเข้ามาปั๊บนะครับเราอยู่ที่โล่งแจ้งเราอยู่ตากฝนอยู่เนี่ยฟ้าก็ร้องขึ้นขึ้นขึ้นแฟลบปุ๊บนะครับ พอเรากดโทรศัพท์ปั๊บนะครับจังหวะนั้นเนี่ยปรากฏว่าก้อนเมฆมันเกิดความเครียดนะครับคลื่นมันถูกส่งขึ้นไปบนท้องฟ้า นะ แล้วบริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นที่โล่งแจ้งเนี่ย มันก็เกิด อะไรครับมันอาจจะเกิดฟ้าผ่าลงมาได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไอ้ก้อนเมฆเนี่ยมันเกิดความเครียดนะครับมันเกิดการเสียดสีกันข้างบนมันหาที่ลงพอมันเห็นคลื่นปุ๊บมันก็จะวิ่งเข้าหาอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ฟ้าผ่าไอ้ส่วนทองแดงเนี่ยนะครับ ทองแดงเนี่ย เขาบอกว่าถ้าหากว่าเราใส่อะไรนะมีเหล็กทองแดงแล้วเดินไปบริเวณฝนตกแล้วจะทำให้ฟ้าผ่าตรงนี้ก็ จะว่าไปแล้วมันก็ยังพิสูจน์กันไม่ได้นะครับว่าทองแดงเนี่ยมันจะทำให้ฟ้าผ่าหรือเปล่ายังไงไม่รู้แต่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันคือ ความจริงทั้งหมดเลย นะครับมันคือความจริงทั้งหมดเลย นะเพราะฉะนั้นแล้วฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ย นะ มันอะไรครับ มันเกิดขึ้นอย่างที่ผมพูดทั้งหมดเลยแต่ถ้าหากว่าใครมีความเห็นยังไงนะครับ ก็อธิบายเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์นี้เลยเต็มที่เลยนะครับผมอาจจะพูดหรือเล่าให้กับท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้าง นะครับแต่ถ้าเกิดมีใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนี่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับไม่โกรธไม่ว่าไม่เคืองกันนะครับมันจะได้เป็นความรู้ต่อคนที่เขากำลังหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าว่ามันเกิดจากอะไร นะครับก็ ใส่กันมาได้เลยนะครับใครมีความรู้เพิ่มเติมจากนี้นะครับนะว่าเอ๊ะแล้วฟ้าผ่าที่มันฟ้าผ่าที่โทรศัพท์เนี่ยมันเกิดจากอะไรก็สามารถใส่เข้ามานะครับเราทำไว้เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะหาข้อมูลเราไม่ได้ทำมาเพื่อแบบว่า คนนู้น ว่างั้นคนนั้นว่าอย่างนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับที่เปิด คลิปนี้ดูด้วยนะครับ นะก็หวังว่านะครับไอ้เรื่องฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ยความรู้เล็กๆน้อยๆที่กำลัง เป็นอยู่ณตอนนี้ก็คือฝนมันตกหนักนะครับเลยทำคลิปนี้ขึ้นมาบอกตรงๆเลย นะครับก็ คงไว้เท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามนะครับติดตามชมใน ช่อง Channel NetStation ต่อไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้กันก่อนนะครับสวัสดีครับ
Wow.